ถ้าคุณจะบริหารงานจัดซื้อนะ คุณต้องเข้าใจงานจัดซื้อทั้งระบบ มันก็ไม่ได้ยากสำหรับคุณเนาะ ถ้าจะเรียนรู้อะไรสักอย่าง สามเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจแล้วคุณจะบริหารงานจัดซื้อได้ มันไม่ได้ยาก เรื่องแรกก็คือโฟลการทำงานในบริษัทคุณนั้นจัดซื้อเขาทำงานกันยังไง ไม่ได้เอาเป็นโฟลมาตรฐาน เอาเป็นโฟลงานจริงๆ ในแผนกนั้นเขาทำยังไง คุณเรียนรู้ได้ รู้จากการถาม รู้จากการปฏิบัติของคุณนี่แหละ สมมุติคุณทำงานอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ย ฉันอยากบริหารงานจัดซื้อว่ะ ฉันเริ่มคิดแล้วว่าฉันต้องช่วยบริษัทให้ได้มากกว่านี้ เพราะบริษัทจะได้มาช่วยฉันได้ ก็ต้องเริ่มจากตัวคุณเนาะ ก็ดูก่อนว่า เฮ้ย โฟจัดซื้อเขาทำเป็นไง แน่นอนรับ พี อาร์ พี โอ เป็นมาตรฐาน เฮ้ย จัดซื้อมีร่วมประชุมในการจัดทำแผน purchase ไหม มีเปล่า list ออกมา คุณนั่ง list ออกมาเลยว่าจัดซื้อทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้มาตรฐานที่มันต้องทำ ก็ ก็ list ออกมาที่บอกว่ารับ พี อาร์ เปิด พี โอ หา ซัพพลายเออร์ ต่อรองตามของเนี่ย ไอ้พวกนี้ก็ list ออกมา แล้วเอาเจาะลึกไปจัดซื้อทำอะไร เฮ้ย มีการวางแผนร่วมกับทีมอื่นไหม ในการทำ purchasing plan จัดซื้อหาราคา ร่วม bidding กับฝ่ายเซลล์ไหม ก็เขียนออกมา เฮ้ย จัดซื้อมีรับวางบิลหรือเปล่า จัดซื้อ match บิล ใบรับกับใบส่งของให้กับฝ่ายบัญชีเปล่า คือถ้ามันมีงานอะไรเนี่ย ให้คุณ list ออกมาให้หมดค่ะ อย่าหลอกตัวเองนะ เอามันทุกอย่าง เพราะคุณจะได้บริหารได้ ไม่ใช่บริหารผิวเผินใต้น้ำเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ งั้นมันช่วยบริษัทไม่ได้ เพราะมันก็เละอยู่อย่างนั้น เราต้องถอนรากถอนโคน แต่เราต้องทำทีละอย่าง ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ การจะบริหารอะไร ถ้ามันจะได้ผลดี คุณต้องใจเย็นๆ ค่อยๆทำ เพราะว่าถ้าคุณท่วมท้นอ่ะ มันจะไม่จบ มันจะไม่เสร็จ คือมีแผนใหญ่ได้เนาะว่าบริหาร แต่คุณก็ย่อยลงมาว่า เฮ้ย คุณจะทำเรื่องอะไรก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ อะ ที่ครูบอกคุณเนี่ย สามเรื่องคุณทำตรงนี้ก่อน ให้คุณรู้ว่าในโฟจัดซื้อที่คุณทำอ่ะ มีอะไร คุณรู้ได้ไม่ยาก เมื่อกี้จากการถาม จากการคุย จากที่คุณปฏิบัติ คุณก็มานั่ง list เป็นข้อๆ อันที่สองให้มาดูฟอร์มที่คุณใช้ทั้งหมดในจัดซื้อให้คุณ list ออกมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ บริษัทคุณมีขึ้นทะเบียนฟอร์มที่ใช้ในจัดซื้อหรือเปล่า มีอะไร แล้วมีเอกสารหรือฟอร์มอะไรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนแต่จัดซื้อมีก็ให้ list ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะพอเห็นแล้วว่า เฮ้ย จัดซื้อมันเป็นระบบหรือเปล่าวะ มันมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันไหมวะ แล้วอันที่สามคือเครื่องมือเครื่องมืออะไรที่คุณจะมาใช้บริหารงาน เฮ้ย จะบริหารเรื่องอะไร เรื่อง cost saving บริหารเรื่องสัมพันธ์กับ ซัพพลายเออร์ บริหารเรื่องระบบให้มันสั้นง่ายกระชับ คุณก็ต้องรู้เครื่องมือ ไอ้ข้อหนึ่งอ่ะ ไอ้รู้ flow อ่ะ คุณรู้ได้ด้วยคุณเอง จากการถาม จากการพูดคุย แล้วไอ้ฟอร์มต่างๆ ก็จากการที่คุณทำ จากการที่คุณเห็นในแผนก list ออกมา ส่วนไอ้เครื่องมือเนี่ย ถ้ามีคนที่ train ที่สอนคุณได้ จงให้เขา train เขาสอนซะ แต่ถ้าไม่มี คุณก็ต้องลงทุนกับความรู้แล้ว ในเรื่องเครื่องมือบริหารเนี่ย ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ครูมีสอนไว้ แล้วก็ในคอร์สบริหารงานจัดซื้อขั้นสูง ในนั้นครูก็มีบอกเครื่องมือบริหาร ครูสอนในงานจัดซื้อทั้งหมดที่ครูทำมาทั้งระดับปฏิบัติการและบริหาร ไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อในประเทศต่างประเทศ ครูทำเป็นคอร์สมาให้คุณแล้ว ครูย่นระยะเวลามาให้คุณแล้ว คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก แล้วงานจัดซื้อมันไม่ใช่ว่าคนที่อยู่มาเป็นสิบ สิบ ยี่สิบ ปีแล้วจะรู้งานจัดซื้อทั้งหมดนะ น้อยคนมากที่จะรู้ เพราะว่าเขาจะรู้แค่หน้าที่ของเขาที่เขาทำ อย่างครูผ่านมาหลายที่ ดังนั้นองค์ความรู้ที่ครูมีครูก็ได้มาจากหลายๆที่เช่นกัน จาก เอ็ม ดี บริษัทนั้น จากหัวหน้าบริษัทนู้นบริษัทนี้ จากเข้าคอร์สอบรม แล้วครูก็เอามาลงมือทำ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของครูที่มันใช้ได้จริง คุณไปเอาความรู้เนาะในตรงนั้น ถ้า ต้องการจะเอาความรู้เพิ่ม แต่ในเบื้องต้นเนี่ยที่ครูบอกคุณ ถ้าคุณรู้สามอย่างเนี่ยในในบริษัทคุณเนี่ย คุณก็สามารถจะช่วยบริษัทได้แล้ว ให้คุณเริ่มทำค่ะ เอาทรัพยากรที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยในมือคุณทำมาก่อน ทำมันสุดตรงนั้นแล้วคุณค่อยหาจากข้างนอกมาช่วย จะบริหารงานจัดซื้อต้องดูทั้งระบบเนาะ แต่ก็เลือกเรื่องที่จะบริหารก่อนก็ได้ เฮ้ย ฉันขอดูในเรื่อง ฟอร์ม ในเรื่อง flow การทำงานก่อนสิ ว่ามันเป็นยังไง เอาทีละเรื่องค่ะ แล้วมันก็จะทำให้คุณสำเร็จในทั้งหมดในงานจัดซื้อ คุณจะเอาต้นแบบก็ไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างในนั้นเป็นฐานงานจัดซื้อทั้งหมดทั้งระดับปฏิบัติและบริหารมีทั้งฟอร์มมีทั้ง flow มาตรฐานให้คุณเอาไปใช้งานได้เลยอ่าในตรงเนี้ยถ้าคิดจะบริหารนะครูดีใจด้วย บริษัทนั้นโชคดีที่มีคุณทำงานด้วยครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้แล้วขอให้เติบโตเนาะเมื่อกี้นี้ครูบอกคุณว่าคิดจะบริหารต้องมององค์รวมมองทั้งหมดใช่ปะทั้งระบบสามอย่างที่คุณต้องมองก็คือ flow การทำงานในบริษัทสองฟอร์มที่ใช้สามเครื่องมือที่จะเอามาบริหารงานพวกนั้นให้คุณหามาเนี่ยคุณก็บริหารงานได้ง่ายๆแล้วไม่ได้เรื่องยากครูขอให้คุณโชคดีแล้วผ่อนคลายลงนิดเนาะอย่าจริงจังจนกลายเป็นเครียดนักใช้ชีวิตวันต่อวันแก้ปัญหาเท่าที่จำเป็นมุ่งสู่การเติบโตรักที่จะรวยมันถูกต้องแล้วรักที่จะเติบโตมันใช่แล้วครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ